งฮะ กลางคืนนี่สวยเลย มีห้องนักบิน มีห้องนักบินครับ ห้องนักบิน แล้วก็ไฟสีเขียว แล้วก็ไฟข้างบนนี่นะ แล้วก็มีข้างใต้นี่ สวยงามนะครับผม แล้วก็มีนี่ครับกระพริบ โอ้โหลมแรงมากเลย <laughs> ลมแรงมาก ลมแรงมาก เสียงมอเตอร์ไซค์เลย ทดสอบเล่นกันครับ ตัวนี้เป็นระบบเมนวลนะฮะ ไม่มีไจโร H1 นะครับผม ใช้ได้เลย ลมมันมาแรง <laughs> แล้วมันอยู่ท่าโนตอินด้วย ได้ ลมแรงมากครับที่สนาม นะฮะก็เลยต้องลงก่อน นะครับ <laughs> ลมแรงมาก นะฮะ ก็ คนยืนยังเซเลยฮะ แบริ่งนี่ลื่นดีจริงๆนะฮะลำนี้ ของป๋าโหน่งครับ สุดยอดมากครับ <laughs> โอเค เยี่ยมเยี่ยม สำเร็จแล้วนะครับผม